กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ในช่อง Super Kim Channel ก็กลับมาเล่นเกม Inazuma Go Strikers สองพันสิบสาม แล้วนะครับ
遊びたいモードを選
ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรา อ่า ยังไงอะ คือผมได้ซื้อตัวละคร อินาสึมะอีเลฟเว่น go ของ อินาสึมะเจแปน ดีกว่าครับ พูดผิดเนาะ ก็คือซื้อตัวของ อินาสึมะเจแปน มาบางตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ซ้อมอะไรมากเลยนะครับ ก็บางตัวยังไม่ได้ท่าประสานของแต่ละตัวเลยนะครับ แต่ก็ซ้อมมาบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของอะไรนะ เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อตัวละครเพิ่มนิดหน่อย ตัวอะไรดี เอ่อ ตัวอะไรดี โอเค ตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบอีกตัวหนึ่ง โอเค มีอะไรอีกไหม ก็ปรับแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาเช็ค อ๋อ ตรงนี้เป็นเช็คความสนิทนะครับ ของแต่ละตัวนะ โอเค ฮิโรโตะใกล้เต็มหนึ่งร้อยแล้วนะ อือฮึ ตัวอื่นๆก็น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆปรับปรับแต่งๆกันไปนะ ฟูบุคิจะเป็นตัวละครหลักที่ผมจะเล่นนะครับท่านผู้ชม ฮิโรโตะ โอเค อือฮึ เอาคาจิมุไคออก เอา อะไร มันชื่ออะไรนะ โอเค มีท่าประสาน แต่น่าจะไม่ใช่ท่าประสานที่เราใช้แน่นอนนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับ
試合開始だ。
ก็ อันนี้จะเป็น part จบของ อี พี ที่ part จบในเมืองที่สองนั่นเองนะครับ ถ้าจบเมืองนี้น่าจะเข้าภาค อินาซึมะอีเลฟเว่น go แล้วนะครับ โอเค เราโดนแย่งไปได้นะครับ ฟูบุคิแย่งมายังไง ยังไงล่ะ ฟูบุคิ อ่าฮะ
本気のプレーを見せて。
โอเค ฟูบุคิเลี้ยงก่อนครับ พลังใกล้เต็มแล้ว อื้อหือ ชาร์จเลย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ไม่ชน ตัวใหญ่นะครับ ชนโดนเรานะ แย่งมา แย่งมาครับ ยังไงล่ะ อื้อหือ ท่าเวลสาม อะไรอะ โอเค ท่าเลี้ยงอะ อือฮึ โอเค โอ้โหอาคีสลาตัน โอ้โห มันก๊อปท่าของโกนจิด้วยนะเอนโดโชว์ท่าไปเลยครับเวลสามครับ อือหือหัดฟามิตี้ อือหือ สวยครับ ยังไงโฟริโอเลี้ยง ชาร์จโอ้โหโดนแย่ง ท่าเวลหนึ่ง อืม มองไปเลยนะครับเนี่ย ไม่ค้อนเหล็กแห่งความวิโรธ สวยครับ อย่าให้ชาร์จครับ ต้องเจอนี่ กระสุนวงจักร <laughs> เหมือนกระสุนวงจักรมากเลยนะครับสำหรับท่านี้นะ โอเคครับโฟริโอชาร์จแล้วก็เลี้ยงต่อไปนะ ยังไงล่ะโอเคสไลด์ครับ โฟริโอชาร์จ ชาร์จ ยังไงโอ้โห ให้ได้ยิงเธอ คือบังคับยากพอสมควรนะโอเคสไลด์แย่งบอลมาได้นะ ยังไงเออเปิดไฟเลย เปิดไฟไถอ่ะเปิดไฟชน เปิดไฟชนอีกทีเอา
โอ้โห เย็ดแม่เอ้ย
<laughs>
เว้ย มึงบังคับยากจังวะ
行くぜ。もらったぜ。スーパーオフミー。
まさに鉄壁のディフェンス。
行くぜ。行くよ。行くぜ。練習の成果を見せろ。
いい勝負だね。両者とも一歩も譲らない。
ขออภัยในคำหยาบที่หลุดไปนะครับ ไม่คิดว่าจะเปิดเสียงไมค์ไว้ด้วยนะ อื้อหือ อื้อหือ ก็เรียบร้อยไปครับตามท้องเรื่องนะ
先制点が決まった。リトルギガントのキックオフで
โอเค
試合再開です。
เราก็ยังเป็น
さあ追いつけるか。
เราได้นำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
よし。
ยังไงล่ะ
練習の成果を見せろ。
โอเค กวนจียังสวยมากครับ
両者とも調子が良さそうです。
ชาร์จเลยครับ
仕方ねえな。
โอ้โหหมดแรง อัคคีควงสว่าน อะไรนะหัตถ์แห่งจิตวิญญาณเลย
キーパー止めた。
โอ้โหแหลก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 
行くぞ行くぜ。
ทำไมมันแหลกงงมากเลยครับ เออนี่ไงนี่แหละมิดฟิลด์ที่แท้จริง โอ้โหแหลกมันแหลกอะไรวะ โอ้โห ขอโทษนะครับขอความในความกระตุกนะไม่รู้กระตุกอะไร อืม ทำไมแหลกวะ
ここは鮮やかに突破した。キーパー止めた。さあ前半終了目前。
ยิงเลยแล้วกันครับ โอดินซอโด
凄まじい威力だ。
โอ้โหเรียบร้อยแล้วล่ะ
ゴール。
最後まで気を抜くな。
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
โอเคเปิดไฟ
僕は一人じゃないんだ。
ฮิโรโตะ อื้อหือ
なんというシュートだ。
หัวแตก
これは止められない。ゴール。突き放した。
まだまだこれからだよ。
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
โอเค
行くよ。
ดราก้อนครัช
なんという
มังกรขย่ำอ่ะ
止めてみせる。
หัดฝ่ามิติ วันนี้เอนโดฟิตเว้ย อือไม่เสียสักประตูเลยเอนโดสุดยอดจริงๆวันนี้
止めた。
สมแล้ว
さあロスタイムに入りました。
อ่าฮะ
手強いな。
มันยิงแต่ถ้าเวลหนึ่งเวลสองอะเนาะ
俺のスピードについてこれるか。
แต่เวลสามนี้น่าจะเข้าครับไม่เหลือ โอเคยิงเลยแล้วกัน อาริอุสอาร์
จะไปแล้วเหรอ
おハンド。
ゴール。決まったぞ。
ไม่รู้
リトルギガントのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。ここで前半終了のホイッスル。
ต้องร้อนบ่อย สวยครับจบครึ่งแรกนะครับไม่รู้ ครับผม ไม่รู้แล้วทำจริงแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะช่วงนี้ก็ เราไปต่อกันเลยเนาะ
さあ後半戦始まりました。
ฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับ โอเคฟูลคีชาร์จ
โอ้ย เออเออชื่ออยู่ชื่ออยู่ค่ะฮาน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 ะ มันมีทีมผู้หญิงเนี่ยนะ ผู้หญิงทั้งทีมเก่งมากเออ อ่ะคลิปอยู่ค่ะใจเย็นๆเออ เออตัวแกล้งเพื่อนทำไมเนี่ยโอ๊ยตาย โอ้โหเฮ้ย โอ้ย โอ้โหเรียบร้อย อะไรที่รัก ตัวนี้นะ ดูดูดูลากเงาเลย เก้าคนลบๆเลย เฮ้ยมันมีท่า ทีมโคตรไกล เฮ้ยที่รักเออตัวไปแกล้งเพื่อนแต่เพื่อนทำคิ้วอ่ะตะกี้เพื่อนไม่อะไร เนื่องจบแล้วว่าลืมอะไรที่รักคือตัวไปไหนก็ไปไปชิว
止めてみせる。
ไอ้
キーパーナイスセーブだ。
ไปเลยไปเลย เฮ้ยตัวอาร์ตเนี่ยทำงานอยู่เนี่ยโอ้ทำงานไปทำงานอ่ะ
俺のスピードについてこれるか。
ปลอดภัยโอ้โหเฮ้ยตัว เออเฮ้ยมาห้านี่ห้า
的な試合になってきました。
ก็มือจะดก
強烈な必殺シュート。
เออถ้าเสียงอะไรเข้าก็อย่าสนใจนะครับก็ <laughs> มันเป็นเออ นั่นเลยครับ ไม่พูดละ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าชอบหรือยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะ
リトルギガントのキックオフで
โอเคครับเรามาต่อเนี่ยตอนนี้ก็ห้าประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งที่สอง
試合再開です。
แปดนาทีแล้วเนาะ โอ้โห
いくよ。一方的な試合になってきました。
เราโดนชนครับโอเคโกนจิโดนสไลด์ออก ยังไงล่ะ โอ้โห
キーパーナイスセーブだ。
ไฟมาเลยนะครับ
行くぜ。行くよ。
อ้าว เอาสไลด์ดิ
一方的な試合になってきました。
โอ้โห
ここは耐えろ。
คาเบยามะ นี่ไง เอ้า
ボールがタッチを割りました。
ก็คือสไลด์ปุ๊บ แล้วก็พุ่งชนออกอย่างนั้นหรือ
さあコーナーキックのチャンスです。
เคลียร์ เออ เคลียร์ข้างหน้า สวย โอเค ฮิโรโตะมีท่าครับ อ่ะ โชว์เลย คมดาบดาวตก อื้อหือ ไม่ได้เห็นท่านี้นานพอสมควรนะครับ
シュートだ。
อัดเชวาเอ็ก ไม่ไหวแล้วครับ แรงมากคมดาบดาวตก ละหมาดโดยการใช้ท่าเวลสองอย่างนั้นเลย
リトルギガントのキックオフで
แทนที่จะใช้เวลสามเนาะ
試合再開です。
รู้จักเซฟตนเองเลย
行くよ。
โอเค ดราก้อนครัช ไหล อ๋อ ไฟเออร์ทอร์นาโด อาคีสลาตัน
シュートチェインです。
ยังไงครับ อื้อหือ
キーパー止めた。
สวยครับเมโดรับไว้ได้ดีมาก ชาร์จครับ ฟิลิโอ วอฟิลิโอมาแบกเลยนะครับเนี่ย
全力で戦い勝利をつかめ。
一方的な試合になってきました。
โอดีนซอส
強烈な必殺シュート。
หาดแห่งจิตวิญญาณ อ้าวไม่ไหว เจ็ดต่อศูนย์นะครับ
最後まで気を抜くな。
คือขยี้จัดเลยนะครับ
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
ยังไงอะ
さあ追いつけるか。
โอเค
よし。
เคยไปให้ลูกเขาขายแล้ว เอ้า อ่าฮะ บอลเจนจิ
ここは止めた。
เขาเขาแหละ
行くぞ。
เอาเตะออกเฉยวะ
ボールがタッチを割りました。さあスローインで試合再開です。さあ後半終了目前、このまま終わってしまうんでしょうか。
อื้อหือโดนชนออก อีกแล้ว
なんというシュートだ。
อินโดฟิตอยู่นะ
止めてみせる。キーパー止めた。
อือฮึ
行くよ。
โอ้โห
さあロスタイムに入キーパー止めた。
仕方ねえな。
おっと、これはオフサイドです。さあフリーキックで試合再開です。
ชาร์จครับ
ここで試合終了のホイッスル。
อือหือ ก็จบลงแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์
見事な勝利です。
กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
素晴らしい熱戦でした。実況は角間啓太でお送りしました。
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ